มาครับนะนะพอดี ผมได้ชุดเออผมได้ครีมตัวหนึ่งมา นี่นะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นกลม ฝั่งหนึ่งจะเป็นแบน จะมีร่องนะ ในนี้เห็นหรือเปล่า ก็ เอาไว้ดัดลวดนะครับ ไอเทมใหม่ ก็ ดัดไปหลายอันแล้วครับ แต่ว่า อันนี้จะมาดัดให้ดู เหลือไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ สั้นมากเลย เอาผมวัดเอาประมาณนี้นะ มันเหลือน้อยนะครับ ให้มันสัก สองรอบก็พอ พอไหมเนี่ย เอาเนี่ย เล็กๆก็พอ นี่นะครับ หักนี่เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ไล่เลยครับ ไม่รู้อยู่ในกล้องหรือเปล่านะ นี่เราก็จะไล่นะครับ บีบอ้อมเลยนะครับ นี่ก็จะโค้งเข้ามาเรื่อย โค้งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่ ก็จะได้แบบนี้ นี่สวยนะครับ แล้วเราก็ต่อด้วยครีมครีมล็อกนะครับ จับ จับฝั่งนี้หมุนนะครับ ครีมล็อกหมุนไอ้ตัวนี้จับไว้ นี่ โหเหลือน้อยจัด ได้สองรอบเฉย นี่นะครับ นี่มันก็จะสวยนะ เพราะรอบแรกที่ลงคลิปไปอุบาทมากนะครับ นี่มันก็จะ สวยเราก็จะมาแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้มันตรง ก็ดัดกลับนิดนึง ให้มันตรงอย่างนี้นะครับ ปมมันก็จะสวย เนี่ยอย่างชุดแรกที่ผมทำไปเนี่ย มันอุบาทมากเลยนะ ดูนี่ ไม่สวยนะครับ เนี่ย มันล้น แต่ ได้ครีมตัวนี้มาก็ มันก็สวยขึ้นนะครับ มันก็จะ นี่นะครับ ก็จะสวยขึ้นอย่างเงี้ย เห็นไหมในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะเนี่ย มันก็จะได้ มันจะเก็บงานสวยขึ้น เดี๋ยวเรามา นี่นะครับ สวย ก็จะ สวยกว่าชุดแรกๆนะครับ